พฤษภาคม 2565 ณ สนาม BG Stadium นะครับ ก็อย่างแรกเลยถ้ามีคำถามขอให้ยกมือและแจ้งชื่อพร้อมต้นสังกัดนะครับ พร้อมชื่อต้นสังกัดก่อนเริ่มคำถามทุกๆคำถามนะครับสำหรับพี่ๆสื่อมวลชนโอเคครับ วันนี้เราอยู่กับหัวหน้าผู้
Important game, the last friendly here. We hope we can have a nice atmosphere here in BG Stadium also. And then we just keep moving forward.
ก็ผู้เล่นทุกคนก็อยู่ในสภาพที่
We have all the team together and we're gonna fly all together on second. But the boys that are here now this week and that play this game and Sisaket are doing really
ก็ขอถามสำหรับความพร้อมในการเตรียมตัวสำหรับเกมนี้ครับผม
How's the team preparation for the game?
Yeah, we are training together now for a couple of days. We are still waiting for the full squad. Now Buriram just finished with the third title and a good game yesterday. I was here. We are happy to have the players from Buriram to join us tomorrow and after tomorrow, and we give them a little bit rest. We already got now.
ทุกคนก็กำลังซ้อมได้ดีเพื่อที่แย่งชิงตำแหน่งกันในทีมนะ ก็เราก็ใกล้ได้ผู้เล่นที่จะครบแล้วนะในเต้พิชวัฒน์ที่เพิ่งเข้ามาจอยกับทีม ส่วนผู้เล่นจากบุรีรัมย์ก็มาโน่ก็ได้ให้หยุดอีกวันหนึ่งนะฮะก่อนที่มะรืนนี้ถึงจะเข้ามาจอยเราก็จะครบนะผู้เล่นทุกคนที่เราเรียกติดทีมชาติไป ส่วนทุกคนตอนนี้ก็พร้อมเป็นเกมอุ่นเครื่องเกมสุดท้ายของเราที่สำคัญนะในเกมในวันพรุ่งนี้แล้วก็หวังว่าแฟนบอลจะเข้ามาเต็มสนาม BG นะมาเชียร์เรานะในวันพรุ่งนี้
ทุกคนก็น่าจะพร้อมสำหรับเอเชียนคัพครั้งนี้นะครับ ก็ทีมเราก็รอผู้เล่นจากบุรีรัมย์กลับมาครับก็น่าจะ 100%แล้วครับ ก็โอเคครับทุกคนก็พยายามที่จะตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นในการฝึกซ้อมครับเพื่อแย่งชิงตำแหน่งในการลงเล่นให้กับทีมชาติไทยครับ ก็โอเคครับในการฝึกซ้อมก็มีความเข้มข้น แล้วก็ทุกคนอยากจะพิสูจน์แล้วก็โชว์ฟอร์มออกมาให้แฟนบอลชาวไทยได้เห็นนะครับ
นะครับ ขอบคุณครับ